สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการติดตั้งฟอนต์ใหม่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับการทำเอกสารราชการต่างๆ เขาจะให้ใช้ฟอนต์ฟอนต์หนึ่งที่เรียกว่าฟอนต์ไทยสารบรรณนะครับ ซึ่งฟอนต์ไทยสารบรรณอันนี้ โดยสากลส่วนใหญ่ใน Microsoft Word จะยังไม่มีฟอนต์ประเภทนี้เอาไว้อยู่ เราต้องทำการดาวน์โหลดและไปติดตั้งฟอนต์ฟอนต์นี้เองนะครับ ดังนั้นครับวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งฟอนต์เราสามารถทำได้ง่าย ๆครับ โดยเราเปิดเบราว์เซอร์ครับ แล้วเรา search หาชื่อฟอนต์ได้เลยครับ เราต้องการดาวน์โหลดฟอนต์ชื่อไทยสารบรรณเราก็พิมพ์ครับ ไทยสารบรรณดาวน์โหลด กด Enter เพื่อค้นหาครับ จากนั้นครับเราเลื่อนลงมาดูครับ จะมีฟอนต์เว็บที่แจกฟอนต์ฟรีนะครับ ซึ่งในที่นี้ครับผมแนะนำเป็นเว็บเว็บนี้ครับ เอฟ ศูนย์ เอ็น ดอท คอม นะครับ ซึ่งเว็บนี้จะแจกฟอนต์หลายอย่างมาก รวมถึงฟอนต์ไทยสารบรรณด้วยนะครับ เราก็คลิกเปิดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่นะครับ ให้เราเลือกดาวน์โหลดได้เลย โอเคครับ ผมเซฟครับ จากนั้นครับเราจะได้ไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ ที่เป็นนามสกุล .zip นะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ zip อันนี้ออกมา วิธีการแตกไฟล์ครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก extract to folder font อันนี้ เราก็จะได้โฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งชื่อฟอนต์ชื่อโฟลเดอร์ไทยสารบรรณนะครับ จากนั้นครับพอเราได้ฟอนต์อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Windows ตรงนี้ครับ จากนั้นครับกดเปิดขึ้นมาครับ search หาคำว่า Control Panel พิมพ์ครับ C O N T R O L Control Panel เราเจอ Control Panel แล้วนะครับ ผมกดเปิดครับ จากนั้นเราหาเมนูหรือคำสั่งนะครับที่เป็นฟอนต์นะครับ นี่ครับจะอยู่ตรงนี้ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เป็นฟอนต์ครับ จากนั้นครับฟอนต์ก็จะมีเยอะแยะมากมายอยู่ในนี้เลย เราให้เราทำการครับ เลือกไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดเมื่อกี้ ไฟล์ฟอนต์ที่เป็นจุดนามสกุลอะไรต่างๆ ที่มีสี่อันพวกนี้นะครับ จากนั้นครับเรากดคลิกขวาครับ Copy ครับ คลิกขวานะครับ เลือก Copy จากนั้นครับ เราไปที่ Control Panel ของ Font นะครับ คลิกไปที่ว่างๆสักที่หนึ่ง กดคลิกขวาครับ แล้ว Paste ครับ รอให้ทำให้ระบบทำการติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอระบบติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้งานตัว Font ไทยสารบรรณอันนี้ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ส่วน Font ของอันนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนถ้าหากใครต้องการดาวน์โหลด Font อื่นๆอีกนะครับ เราสามารถเลือกได้ในนี้ครับ ก็จะมี Font ต่างๆที่เขาแจกฟรีนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ